พาไปลองเมนูอาหารที่หาทานยาก เป็นอาหารไทยโบราณแท้ๆ รสมือที่คิดถึงรสชาติที่คุ้นเคย เหมือนได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กเลยค่ะ วันนี้เที่ยวตกมันพามาที่ร้านพวน Thai Home Cook เป็นร้านอาหารไทยดั้งเดิม สูตรรสมือคุณยายประนอมเป็นชาวพวนแท้ๆเลยค่ะ เข้าไปในร้านก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นในการต้อนรับ ในร้านบรรยากาศดีตกแต่งสไตล์ homey เหมาะมากที่จะมาทานอาหารกับครอบครัว กับเพื่อนหรือกับแฟนก็ดีไปหมดค่ะ เมนู signature ที่ห้ามพลาดต้องจานนี้เลยนะ ผัดสามเหม็น แต่ความจริงไม่เหม็นเลยหอมมากๆ เป็นเมนูที่หาทานยากที่รวมผักมีกลิ่นฉุนสามชนิด ชะอมสตอกระเทียมโทนมาผัดกับกุ้งและวุ้นเส้นที่เหนียวนุ่มสุดๆคั่วจนหอมกระทะ ใครมาแล้วต้องลอง จานต่อมาซี่โครงหมูอบหอมเครื่องแบบเตะจมูกเนื้อหมูร่วนละลายในปากเลยค่ะ ใบเหลียงผัดไข่ก็ผัดมาแบบแห้งกำลังดี สูตรนี้มีกุ้งโรยหน้า รสชาติคือดีเลยนะคะ ส่วนถ้วยนี้แกงมัสมั่นเนื้อน่องลายค่ะ เนื้อนุ่มรสชาติกลมกล่อมมาก ปิดท้ายด้วยแกงส้มปลากระพงบวกไข่ปลา เมนูนี้เราชอบมากค่ะ ครบรสจัดจ้าน ไข่ปลากรุบกรอบเลย ในส่วนเครื่องดื่มแนะนำเป็นเบอร์รี่ healthy รสชาติเปรี้ยวอมหวานดื่มแล้วสดชื่น และจบมื้อด้วยมะยงชิดลอยแก้ว หอมหวานอร่อยมากค่ะสำหรับใครที่ชอบอาหารไทยรสจัดจ้าน เข้มข้นถึงเครื่อง แนะนำต้องมาลองเลยนะคะ ที่ร้านใช้วัตถุดิบสดใหม่ พิถีพิถันในทุกขั้นตอน เป็นรสชาติที่คุ้นเคย มาทานแล้วรู้สึกอบอุ่น นึกถึงตอนเด็กๆ ที่ไปทานข้าวบ้านคุณย่าคุณยายเลยค่ะ ในร้านมีที่นั่งเยอะไม่แออัด แล้วถ้ามาหลายคนก็จองห้อง private ได้ด้วยนะคะ พิกัดร้านอยู่เส้นกรุงเทพกรีฑา
ใกล้ศูนย์การค้าเดอะปาร์ค
และอยู่ตรงข้ามสนามกอล์ฟยูนิโก้มีที่จอดรถหน้าร้านและฝั่งตรงข้าม หรือจะสั่งเดลิเวอรี่ก็ได้นะ เป็นอีกร้านที่ห้ามพลาดเลยค่ะทุกคน